สวัสดีค่ะทุกคนบุ๋มนะคะ วันนี้นะคะบุ๋มก็จะมาเล่าถึงปัญหาที่บุ๋มประสบพบเจออยู่นะคะ แล้วก็คิดว่าเพื่อนๆนะคะ ก็อาจจะเจอปัญหาเดียวกันกับบุ๋มเหมือนกันนะคะ ก็คือปัญหานั้นก็คือนะคะ ผมร่วงผมบางนะคะ แล้วก็มีผมขาวนะคะ หัวล้านศีรษะล้านเนี่ยมาหมดเลยนะคะ หลังจากที่คลอดซูมมาแล้วนะคะ ทีเนี้ยก็ มีพี่คนนึงนะคะเขามาแนะนำนะคะว่าให้ใช้ตัวนี้นะคะ คือมันดีจริงนะคะ มันช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ ช่วยสุขภาพผมแข็งแรงนะคะ ที่สำคัญได้มีรังแคด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผมหงอกผมขาวเนี่ยฟื้นฟูกลับไปแบบดำเงางามเหมือนเดิมได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ My Organic Nourishing Hair Tonic นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ Hair Tonic นะคะ สูตรเข้มข้นนะคะ บำรุงศีรษะนะคะ มีส่วนผสมของเปปไทด์แล้วก็สกัดจากธรรมชาติหลากหลายชนิดเลยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหา สุขภาพผมนะคะ อย่างเช่นผมร่วงผมบางผมหงอกศีรษะล้านเป็นต้นนะคะ อย่างตัวบุ๋มเองเนี่ยคลอดลูกมาแล้วใช่ไหมทีนี้ฮอร์โมนคุณแม่มันพุ่งแรงมากเลยนะคะ ทุกคนผมร่วงจ้าร่วงแบบตรงนี้คือมันเถิกไปหมดเลยนะคะ คือแบบไม่มีอะไรมาบรรยายเลย คือมันมันหลุดไปหมดเลยนะคะ ตัวนี้บุ๋มใช้มาประมาณ สามสี่ ขวดแล้วนะคะ หลังจากที่พี่เขาเนี่ยแนะนำมานะคะ เพราะว่าเขาทนเห็นสภาพเราไม่ไหวแล้วนะคะ เราก็ไม่ทนแล้วนะคะ ก็เลยไปหามานะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเองนะคะ ทุกคน คือมันคุ้มมากๆเลยนะคะ วิธีใช้หลังจากสระผมเนี่ยเราก็เปิดใช้ได้เลยนะคะชโลมลงไปเลยตรงไหนที่มีปัญหานะคะบุ๋มก็จะชโลมตรงนี้นะคะ ตรงที่ไม่ค่อยมีไรผมนะคะ ที่มันร่วงร่วงไปเนี่ยเป็นหย่อมๆบุ๋มก็ ชโลมชโลมเสร็จแล้วบุ๋มก็จะใช้ไดร์เป่าผมนะคะ ใครที่บ้านไม่มีไดร์เป่าผมก็สามารถใช้พัดลมเป่านะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ซึมไวนะคะ ซึมเข้าหนังศีรษะไวมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไดร์เป่าผมหรือว่าพัดลมเป่านะคะ เนี่ยก็ขยำเบาๆประมาณนี้นะคะ ในผมแห้งหมาดๆหลังจากที่เราสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องล้างออกนะคะ บุ๋มจะใช้ประจำทุกเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะคือจะแบบจะสระทุกเช้าทุกเย็นเลย เพราะว่าเป็นคนที่แบบผมยาวเนี่ย เป็นคนที่รักผมยาวนะคะ คือตัวนี้เนี่ยใช้จริงนะคะ My Organic Nourishing Hair Tonic ก็ต้องขอขอบคุณเขาด้วยนะคะ ที่ ได้มาเจอเขานะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพผมที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็พี่โซ่เนี่ยเขาก็จะแบบผมหงอกนะคะ ผมหงอกเต็มหัวเลยนะคะ คนอะไรเพิ่ง สามสิบ นะคะ มีผมหงอกแล้วนะคะ ก็เลยให้เขาเนี่ยลองใช้เหมือนกันนะคะ ก็ผมเขาก็กลับมาดำเงางามเหมือนเดิมแล้วนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ หลังจากที่บุ๋มลองใช้กับตัวเองมา นี่ก็น่าจะรีวิวที่สองแล้วนะคะ สองครั้งแล้วนะคะ ที่มารีวิวรู้เลยว่าเขาดีจริงนะคะ ก็เลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนนะคะ ได้รู้ว่าตัวนี้เนี่ยมันดีจริงๆนะคะ ให้ไปลองหามาใช้นะคะ แฟนเพจเขาเดี๋ยวบุ๋มจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะคะ หรือบนแคปชั่นให้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มาแชร์เทคนิคแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ